โอเคครับทุกท่านกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่องของมารวยสล็อตนะครับเราอยู่กับเกมใหม่ค่าย PG คุณผู้ชม สงกรานต์ Splash นะครับหรือว่า วันสงกรานต์ PG นั่นเองนะครับคุณผู้ชมผมก็จำชื่อไทยไม่ได้นะฮะเป็นเกมใหม่ค่าย PG นะครับคือใหม่ล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมสงกรานต์ค่าย PG นะครับก็ ออกมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับคุณผู้ชม สามารถหาเงินไปปาร์ตี้สงกรานต์ได้นะครับกับเกมนี้ไม่ต้องหวังมากแต่ก็ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเกมใหม่ไงถ้าเกมใหม่ส่วนมากมันจะนะฮะคุณผู้ชมแตกง่ายแล้วก็ปล่อยจ่ายมากกว่าเกมเก่าๆนะครับหรือว่าเกมที่มันคนเล่นประจำอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ลองดูกันได้ครับเป็นเกมใหม่ค่าย PG นะครับสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมโอเคครับผมไม่เสียเวลานะฮะพูดพร่ำทำเพลงก็จะนานไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยฮะหาเงินไปเที่ยวสงกรานต์กันดีกว่านะครับคุณผู้ชม ก็เล่นน้ำก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะฮะตรงนี้ ผมจะเริ่มที่เบ็ด5 บาทแล้วกันคุณผู้ชม ไป30หมุนนะฮะช่วงนี้เล่นน้ำก็ให้ระวังกันด้วยนะใครที่ดื่มเหล้า ดื่มแอลกอฮอล์ก็อย่าเล่นน้ำ มากเลยกันนะครับเดี๋ยวเป็น heat stroke นะฮะบางที ทั้งกินเหล้าด้วยและทั้ง ตัวเปียกด้วยนะครับเดี๋ยวบางทีก็จะ อยู่กลางแดดอีกนะครับคุณผู้ชม อันตรายนะครับโอ้เป็นลมเป็นแล้งมาก็ ไม่ดีนะฮะ พยายามแบบดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ คือเล่นน้ำก็เล่นนะฮะกินก็กินนะฮะคุณผู้ชม แบบนั้นจะดีกว่านะครับ เจนใหม่ๆก็คงจะ เล่นนะถ้าเจนเก่าๆนี่ก็คงจะไม่เล่นแล้วนะฮะ คงจะหมดยุคของเจนเก่าๆไปแล้วนะที่ เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ อาจจะมีเจนใหม่ๆนะที่กำลังเล่นนะฮะเจนเก่าๆก็คงจะ ตั้งโต๊ะ กินเบียร์ไปอย่างนั้นนะไม่ค่อยได้ สนใจกับงานเท่าไหร่กับเทศกาลเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นวันหยุดพอได้ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับผู้ชมกำไร51 บาทครับ เราไหลไปเรื่อยๆฮะค่อยๆไปนะครับมาใช้เวลา สักพักอยู่หน้าเกม ว่ามันก็ยังใหม่อยู่นะฮะ จังหวะรอบแตกมานี่ยังไงก็ แน่นอนนะครับผู้ชม1กลม <laughs> โอเค เข้าหมุนฟรีนะครับ12หมุนนะฮะ บวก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 ครับ หาเงิน กินเหล้า สัก 2-3 กลมมานะวันนี้เผื่อจะบวกได้ บ้างนะครับผู้ชมกับเงินทุน500 บาทนะครับ4หมุนสุดท้ายคุณผู้ชมกับการเข้าฟรีครับโอ้ยนี่ไงมาแล้ว260 บาทครับคุณผู้ชม มาแล้วฮะ1กลมของเราครับ <laughs> หงทองหงทองคุณผู้ชม มาแล้วฮะ เงินรางวัลอเมริกานะฮะก็260 บาทนะครับยังเหลืออีก4หมุนนะครับคุณผู้ชม ยังได้สู้อีก4หมุนนะฮะ หาเงินสแต็กเหล่าช่วงนี้หาเงินกินเหล้าฮะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมกับการเข้าฟรีครับลั่นเข้าไป36 บาทนะครับแล้วก็เหลือหมุนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ อีก200นะครับก็คือจะได้กำไรมา500 บาทนะครับคุณผู้ชม สวยครับได้วายมาขั้นพอดีนะครับคุณผู้ชม เอ้าได้ลูกบอลต่อฮะคูณ30นะฮะ อะไรไม่ต่อนะครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับถือว่าจบสวยนะครับคุณผู้ชม997 บาทขาด3 บาทครับ มาแล้ว 1,000 บาทครับได้แล้วคุณผู้ชม ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าจะเล่นเอากำไรแป๊บเดียวเอากำไรไม่เยอะนี่ได้ถอนแล้วฮะได้ถอนแน่นอนครับคุณผู้ชมกับ เกมใหม่ค่าย PG นะฮะ505 บาท 50 สตางค์นะครับก็ หมุนหมดพอดีเดี๋ยวผมจะขยับเบ็ดขึ้นแล้วกันนะครับจาก5เป็น10ไป สัก50หมุนแล้วกันคุณผู้ชม เนี่ยเป็นอีกเกมที่แนะนำเลยนะฮะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์หาเงินที่จะไป ปาร์ตี้ไปเล่นไปเที่ยวได้นะครับเกมนี้ ลงทุนไม่เยอะครับ ได้กำไรบานแบะแน่นอนนะครับคุณผู้ชม420 บาทคุณผู้ชมเอาสิครับขึ้นมาแล้วฮะ เพิ่มมาอีก255 บาทนะครับ เอาฟรีด้วยคุณผู้ชม2หมุนนะครับ
เจ๋งมาก เย้ เยี่ยมเลย
สุดๆไปเลย
เย้ สุดยอด
สุดๆไปเลย
จบเดือดครับคุณผู้ชมโดดมา 2,700 นะฮะโอ้โหไม่คิดว่าจะขึ้นนะคุณผู้ชมเกมใหม่ไปต่อครับถ้ามาแบบนี้ก็หยุดไม่ได้ฮะ เนี่ยผมจะใช้วิธีการเล่นเบ็ดหนักนะฮะก็ขยับขึ้นไปเป็น20 บาท ไหลดีผมบอกเลยว่าเกมนี้ที่แนะนำเลยครับ ว่าแตกดีมากครับช่วงสงกรานต์ นะฮะแล้วก็มาใหม่ในช่วงสงกรานต์พอดีนะครับคุณผู้ชม373 บาทนะฮะ ไม่ขึ้นนะฮะ ว่าจะขึ้นพอขยับเบ็ด20แม่งดันไม่ขึ้นเฉยผู้ชม ถือว่าก็ไม่น่าเกลียดนะเงินทุน มาเท่านี้แล้วได้กลับไปเท่านี้นะฮะ แล้วมายิ่งเป็นช่วงเทศกาลโอ้โห288ภาพอย่างสวยฮะ โอ้โห 2,900 ครับอีก100จะได้ไหมเนี่ย เอ้าเข้าฟรีเฉยครับไปลุ้นวงในกันฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ12หมุนคุณผู้ชมรอบนี้หมุนละ20 บาทครับ
เย้ เยี่ยมเลย
เย้ สุดๆไปเลย เจ๋งมาก
12หมุนคุณผู้ชม เดือดมากครับ 2,898 บาท โอ้โหผมสะใจมากกับเกมใหม่ค่าย PG ครับสงกรานต์เดือดฮะไม่ใช่สงกรานต์สนุกนะสงกรานต์เดือดเลยแบบนี้ <laughs> จบสวยๆครับคุณผู้ชม ก็ได้เบียร์ แน่ๆได้เบียร์แน่นอนนะครับประมาณ5ลังอ่ะได้แน่นอนนะครับเบียร์สิงห์5ลังอิ่มๆเลยคุณผู้ชม แหมสงกรานต์เดือดครับวันนี้เดือดจริงๆ ได้เบียร์สิงห์5ลังกับพร้อมกับสงกรานต์แบบเดือดๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ